สวัสดีครับ นี่วันนี้ผมจะมาเล่าว่าผมลืมของเอาไว้บนรถเมล์ผมก็เลยโทรที่ 1384 นะครับ นี่ผมก็เลยนัดกับกระเป๋ารถเมล์ เพราะว่าพี่กระเป๋ารถเมล์เขาโทรมาบอกว่าเจอของที่ผมลืม เอาไว้บนรถเมล์แล้ว ให้มารอเลยนะครับที่ รถเมล์ผ่านนะครับ ก็คือ ตรงที่สุขุมวิท 77/1 นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ2 ทุ่ม นะครับ ผมมาถึง เวลาประมาณ2 ทุ่มครึ่ง ผมนัดกับพี่กระเป๋ารถเมล์ไว้ว่าให้มาเจอกันที่ป้ายรถเมล์ นะครับ ตรงข้ามห้างบิ๊กซี โลตัส ตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงที่ ซอยสุขุมวิท 77/1 นะครับ ผมก็กำลังจะเดินเข้าไปในซอยเพื่อจะไปรอพี่เขาที่ ป้ายรถเมล์ตรงข้ามบิ๊กซีอ่อนนุช ตามไปดูกันเลยว่าผมจะได้หมวกคืนไหม โอ้เดินมาก็เจอทางม้าลายแล้ว หาเวลาข้ามถนน ว่าจะข้ามยากจัง ก็เลยเดินข้ามไป ดูซิว่ารถจะจอดให้เราข้ามไหม รถก็จอดให้ผมข้ามนะครับ ผมก็เดินมาถึงบิ๊กซีอ่อนนุชแล้ว ผมก็เดินมาเรื่อยๆเลย ก็มาดู หาดูว่าจะเจอป้ายรถเมล์ ตรงข้ามบิ๊กซีอ่อนนุชอย่างที่พี่พกสเขาบอกผมหรือเปล่านะ ผมก็เลยถามทาง แม่ค้าข้างทางว่าป้ายรถเมล์อยู่ไหน ผมก็ถึงแล้วบิ๊กซีอ่อนนุช ป้ายรถเมล์ต้องเดินผ่านคอนโดบล็อก 77 นะครับ ผมก็เลยมาถึงป้ายรถเมล์แล้ว เพื่อจะรอรถเมล์สาย 519 ที่ผมลืมของเอาไว้นั่นเอง นี่นะครับ กำลังรออยู่เลย ดีใจจะได้ของคืนแล้ว เสร็จแล้วก็มีรถเมล์มาแล้วผมก็ ลองขึ้นไปดูว่าใช่รถเมล์สายคันนี้หรือเปล่านะ อ้าวพอขึ้นไปพี่ก็บอกว่าไม่ใช่คันนี้นะให้รอคันต่อไป ผมก็เลยต้องกลับมารอที่ป้ายรถเมล์ที่เหมือนเดิมเพื่อรอขึ้นคันหลัง อ้าวรถเมล์คันต่อไปมาแล้วสาย519คันนี้แหละ เจอแล้วผมก็เลยขึ้นไป แล้วก็ไปดูซิว่าเอ๊ะใช่พี่เก็บสตางค์คนนี้หรือเปล่าอ้าวใช่จริงๆด้วย นี่นะครับพอพี่เขายื่น ของที่ผมลืมไว้ก็คือหมวกใบนี้มีคุณค่าทางใจกับผมมากเลยนะครับแม้ราคามันจะไม่กี่พันบาทนะครับ เสร็จแล้วพี่พกสนั้นเขาก็ต้องยื่น หมวกมาให้ผมแล้วเขาก็ทำการถ่ายรูปเพื่อจะส่งไปให้กับ กองกลางดูนะครับว่าส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วเป็นว่าผมได้หมวกคืนเรียบร้อยแล้ว